ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเดินหน้าบุกตลาดรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย ด้วยการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ รวมทั้งหมด หก รุ่น ประเดิมเปิด สอง รุ่นแรก นั่นก็คือ Monkey และ ซี หนึ่งสองห้า เปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมกัน วันที่ หก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทั้งสองรุ่นได้รับการติดตั้งระบบเบรก เอ บี เอส รับกฎหมายใหม่ที่บังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป โดย Monkey ใหม่ เบรก เอ บี เอส ปี สองพันยี่สิบหก เปิดราคา หนึ่งแสนหกพันสี่ร้อย บาท ถ้าเปรียบเทียบกับปี สองพันยี่สิบห้า เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท เท่ากับว่าบวกเพิ่มขึ้น หกพันเจ็ดร้อย บาทครับ มันถูกถ่ายทอดตัวตนความซนระดับตำนานของ Monkey ห้าสิบ ซีซี ที่เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นับถึงวันนี้เป็นเวลากว่า ห้าสิบเก้า ปี โดย Monkey ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับ สาม สีใหม่ เริ่มจากสีเทาแดง ถังน้ำมันจะเป็นสีเทา ฝาครอบด้านข้างจะเป็นสีแดง เฟรมตัวถัง สวิงอาร์ม ก็เป็นสีแดง กระบอก upside down หน้า และสปริงช็อคอัพหลังก็เป็นสีแดง สีขาวเหลือง ถังน้ำมันจะเป็นสีขาว ฝาครอบข้างจะเป็นสีเหลือง เฟรมตัวถังและสวิงอาร์มก็เป็นสีเหลือง ขณะที่กระบอก upside down ด้านหน้า ชุบอโนไดซ์สีทอง สปริงช็อคอัพหลังก็เป็นสีเหลือง ส่วนสีดำด้าน ถังน้ำมันฝาครอบข้างจะเป็นสีดำ เฟรมตัวถัง สวิงอาร์ม และกระบอกช็อคอัพหน้าของ upside down ก็เป็นสีดำเช่นกัน เครื่องยนต์ยังคงเหมือนเดิมครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเก้าสี่ ซีซี กระบอกสูบ ห้าสิบ มิลลิเมตร ช่วงชักยาว หกสิบสามจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ให้กำลังสูงสุด เก้าจุดสามเจ็ด แรงม้า ที่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบจุดเจ็ด นิวตันเมตร ที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที ความประหยัดอยู่ที่ หกสิบหกจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร รุ่นนี้จะมี ห้า เกียร์ พร้อมคลัตช์มือ จุดเด่นของ Monkey ปี สองพันยี่สิบหก ก็คือ เบาะนั่ง ลายสก๊อต หรือลายตราหมากรุก เหมือนที่เคยใช้ในปี สองพันยี่สิบสาม ส่วนรุ่น ซี หนึ่งสองห้า ปี สองพันยี่สิบหก เบรก เอ บี เอส เปิดราคา เก้าหมื่นสี่พันหกร้อย บาท เปรียบเทียบกับปี สองพันยี่สิบห้า แปดหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท เท่ากับว่ารุ่นใหม่ บวกเพิ่มขึ้น ห้าพัน บาทเท่านั้น เอกลักษณ์ของ ซี หนึ่งสองห้า ก็คือ S-Shaft Design ซึ่งเป็นไอคอนของ Super Cub ที่ถูกผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยห้าสิบแปด มันให้ความสวยงามคลาสสิกพรีเมียมเหนือกาลเวลา มีทั้งหมด สาม สี แบ่งออกเป็น สอง สีใหม่ ก็คือสีเทาขาวและเทา ส่วนสียอดนิยมก็คือสีดำยังคงเหมือนเดิม โดยสีเทาขาวใหม่ ตัวรถจะเป็นสีเทา บังลมและฝาครอบด้านข้างจะเป็นสีขาว เบาะน้ำตาลขาว เครื่องขาว แผ่นครอบกันความร้อนท่อไอเสีย ชุบโครเมียม สีเทาใหม่ ตัวรถและบังลมจะเป็นสีเทา ฝาครอบด้านข้างเป็นสีดำ เครื่องดำ เบาะน้ำตาล แผ่นครอบกันความร้อนท่อไอเสีย เป็นสีดำ ส่วนสีดำยอดนิยม ซึ่งเป็นสีเดิมนั้น ตัวรถและบังลมจะเป็นสีดำ ฝาครอบข้างสีเทา เครื่องดำ เบาะแดง ฝาครอบกันความร้อนท่อไอเสีย เป็นสีดำ เครื่องยนต์ยังคงเหมือนเดิมครับ ให้กำลังสูงสุด เก้าจุดเจ็ดแปด แรงม้า ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงม้าจะมากกว่ามังกี้ ขณะที่แรงบิดสูงสุด สิบจุดสี่ นิวตันเมตร ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที จะน้อยกว่ามังกี้ครับ อัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเท่าๆกัน หกสิบหก กิโลเมตรต่อลิตร ระบบเกียร์วน สี่ สปีด มาพร้อมคลัตช์ออโต้หรือคลัตช์อัตโนมัติ หน้าจอเรือนไมล์แบบเข็มวัดความเร็ว ผสมกับจอ แอล ซี ดี มีเลขบอกเกียร์ วัดระยะทาง วัดน้ำมันเชื้อเพลิง ทริป A ทริป B และนาฬิกา กุญแจแบบ smart key ระบบไฟ แอล อี ดี รอบคัน น้ำหนักรถ หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม หนักกว่าเดิม หนึ่ง กิโลกรัมครับ และนี่ก็คือการเปิดตัว สอง รุ่นใหม่ ประเดิมปีศักราช สองพันยี่สิบหก อีก สี่ รุ่นที่จะมีการเปิดตัวในวันที่ เก้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะมีรุ่นอะไรกันบ้าง เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดครับ